จะอวดเก้าอี้ใหม่เฉยๆเก้าอี้นี้เท่มากนั่งสบายสุดยอดก็นะครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MNJ TV นะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับ FC ของผมที่เป็นครอบครัวเดียวกับ MNJ TV ทุกคนด้วยนะครับ ก็นะครับเพียงแค่ทุกคนเนี่ยกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้กดไลค์ไว้เนี่ยทุกคนก็เป็นครอบครัวเดียวกับผมแล้วครอบครัวหัวฟ้าครอบครัว MNJ เนี่ยไม่ใช่มีแค่จานทีมดีเมอร์พี่เสือหรือพี่กี้หรือว่าอุ๋มอิ๋มนะครับแต่ว่าทุกคนที่กดติดตามเนี่ยผมขออนุญาตได้ไหมครับผมขออนุญาตรับทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมมาเป็นน้องผมมาเป็นพี่ผมด้วยได้ไหมครับผมหากทุกคนไม่ติดอะไรที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมเนี่ยมาเป็นพี่มาเป็นเพื่อนมาเป็นน้องผมเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมลืม7โหลเลยโอเคก็7โหลด้วยนะครับสวัสดีทุกคนที่ไปซื้อลำไยนอกโลก <laughs> ด้วยนะครับผมก็นะครับท่านผู้ชมครับผมเนี่ยได้เป็น creator อันดับ1ของประเทศไทยนะครับผมก็อันดับ1เลยนะขอบคุณทุกคนมากนะครับผมก็นะครับฝากทุกคนเนี่ยกดติดตามให้กันหน่อยนะครับผมปีหน้าเนี่ยผมจะได้ติด top 10 อีกไงครอบครัวเราเนี่ยจะได้ติด top 10 ของ YouTube ประเทศไทยด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะและก็นะครับผมเห็นเยอะมากๆเลยบางคนเนี่ยเขาไม่รู้จักผมนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยโตมากับยูทูบเบอร์ช่องนู้นยูทูบเบอร์ช่องนี้นะครับแต่นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะโตไปด้วยกันทุกคนเราเนี่ยเด็กในวันนี้เนี่ยอนาคตก็เป็นผู้ใหญ่นะครับผมเราเนี่ยจะได้โตไปด้วยกันสักวันหนึ่งนะครับทุกคนอาจจะได้โตมากับ MNJ TV ก็ได้นะครับผม เขาอาจจะแบบผมโตมากับพี่เนม MNJ แล้วตอนนั้นพี่เนมก็จะแก่แบบ <laughs> ก็นะครับท่านผู้ชมไปเราไปรับชมรายการนี้กันเลยดีกว่านะครับผมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับกดติดตามก่อนกดกระดิ่งด้วยดูด้วยว่ากระดิ่งไปทั้งหมดหรือยังจิ้มตา ฮัมสวัสดีครับลูแปง
สวัสดีครับ
มีอินนะก็ต้องมีรูมีรูแล้วต้องมีแปง
แปง ฮะไม่ใช่ต้องเรียกมีอินก็ต้องมีลูก
ลูแปงเฮ้ย
จำไว้
อยู่กูมึงกลัวอะไรวะเดี๋ยวกูจะเล่นแม่งให้หมดเลยตอนนี้เลยก็ได้
ได้มัดรวมกันมาเลยมัดรวมกันมาเลย
ถ้าสมมติว่าผมชนะคุณลูแปงได้ผมขอเป็นลูแปงนะครับผมลูแปงตำแหน่งนี้มันมีแค่คนเดียว
ได้ครับ ได้ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมาแทนที่ตำแหน่งลูแปงอันธพาลเอ้ยไม่ใช่ตัวตึงอันดับหนึ่งของ MNJ เนี่ยคุณจะไม่ไหวนะ
เจอกันครับผมมา วิ่งใส่อย่างเท่โดนถีบหงายท้องอ่ะงงไหม
ต่อให้เปิดก่อนอะไรเงี้ยแล้วผมค่อยตาม
ดูหน้าด้วยดูหน้าลูแปงด้วยเนี่ยลูแปงในเกม
ฮัลโหลอยู่ไหนครับ
Free Fire ต้องแต่งตัวอย่างนี้ไหม
ไหนครับลูแปงผมรออยู่ฐานคุณแล้วเนี่ยมาผมคุณพร้อมจะหัวแตกแล้วใช่ไหมครับ
มาเด็ก อุ๊ย
มีอินก็ต้องมีรูแปงนะครับเข้าใจเปล่าคุณจะมาแทนที่ตัวตึงพอดีว่ายิงปืนก็แม่นนะครับถ้าเป็นหมัดก็แบบน่าจะเข้าขุมตาแตกอะไรอย่างเงี้ย
ลูแปงเวอร์เกินนะ อันนี้ไม่ใช่ลูแปงที่แท้จริงครับลูแปงที่แท้จริงเขาใช้หมัด
โห
ต่อให้คุณเป็นลูแปงผมขอเป็นแค่เคนจิทาคิยะก็พอละ
โอ้โหคุณมาผิดเรื่องก็เปล่าผมอันธพาล4คิงนะครับอะไรเนี่ย
อ้าวผมเป็นเคนจิไงเราจะวัดกันไหมว่าเคนจิกับลูแปงใครโหดกว่ากัน
อะไรครับผมลูแปงครับ
ผมเคนจิครับทาคิยะด้วย เคนจิทาคิยะ
ลูแปงยิงตายไปอีกแล้วนะครับ
ขึ้นสังหารนะกล้าแอคนะสมเพศ
ทำไมคุณไม่ถึงไม่ปั๊มยาครับคุณจะวัดจนตัวตายไม่ได้
แตก
เอ้าผมเคนจิทาคิยะครับผม11ผมก็ให้ลงมาแล้ว
ผมหมัดกับมีดผมก็วิ่งใส่มาแล้ว
โทษทีครับผมโรงเรียนฝั่งนู้นเขามาประมาณ50กว่าคนแต่ผมคนเดียวผมก็เดินไปบวกคนเดียวมาแล้วครับ
อาจจะน่วมนะ
ไม่น่วมครับพอดีเพื่อนมาช่วยทัน <laughs> อุ้ย
เฮ้ย
เอ้าคุณจะแพ้ผมแบบนี้มันไม่ใช่นะครับ
โอ้โหเคนจิจะได้คลิปไปเนี่ยไหมโอ้โหท้อว่าก่อนนะเดี๋ยวผมเรียกเพื่อนผมมาช่วยแป๊บ
เพื่อนคุณชื่ออะไรคุณจำชื่อเพื่อนคุณได้ไหมครับคุณเคนจิ
จำได้แต่เคนจิครับ คนตัวอื่นจะถามเลยหนังมันนานแล้ว
โรงเรียนคุณโรงเรียนอะไรนะครับฮายากุสะเหรอ
ไม่ใช่ครับโฮเซนครับผมเรียนโฮเซน
อ๋อโรงเรียนโฮเซน <laughs> มาผิดเรื่องละ
<laughs>
<laughs> กูเป็นเคนจิแต่กูอยู่โฮเซนนะ <laughs> เคนจิที่แปรพักไง
จริงจังเกมมิ่ง
ไม่ได้จริงจัง
แค่จริงใจ
ลูแปงไม่ยอม2-1ก็เอาไม่ลงอะไรเงี้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงเคนจิ11โดนลุมมาแล้วนะ
ของคุณไม่มีมีดเนี่ยครับของผมมีทั้งมีดทั้งปืนอะไรเงี้ย
เอาโทษทีครับพอดีลูกผู้ชายตัวจริงครับใช้แต่หมัดกับมวย
ไปถึงผมใช้หมัดครับคนอื่นเขาใช้มีดใช้ปืนกันอะไรเงี้ย
<laughs> รอดตายไว้ได้ก็บุญแล้วพวกมึง
ดูแปงชนะแน่นอน
เอาเฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย
มันเวอร์ไปไหมวะเฮ้ยเฮ้ยลูแปงไหนเวอร์ไปเปล่าวะไม่เวอร์เกินเวอร์เกินนี่มันยุคของลูแปงสินะ
อย่ามาวิ่ง
ใช่แล้ว
เฮ้ย
พี่เอาจริงละพี่เคนจิเอาจริงละเพื่อซูซูรัน
ลูแปงส่งรูปอะไรมาเนี่ย
มาเลยตำนานไม่มีวันตายครับตำนานไม่มีวันตายครับ ตำนานไม่มีวันตายครับตำนานไม่มีวันตายครับ
เคนจิทาคิยะหัวหน้าที่คุมโรงเรียนซูซูรันครับผมโทษทีคุณก็แค่โรงเรียนกิ๊กก๊อกคุณจะมา
โอ้โห
<coughs> โอ้ยดราม่านะพูดอย่างนี้ขอโทษครับ
เอาไปเอาไปเอาไป
บทในคลิปบทในคลิปมันต้องขิงมันต้องขิงกัน
มาเลยครับ
แตก
เวอร์ไปถ้าแตกก็เวอร์ไปถ้าแตกก็เวอร์ไปรู้
แปลกใจที่เห็นเคนจิขึ้นข่าวหน้าหนึ่งขโมยคอนเวิร์ตเข้ามานี่เอง
<laughs>
ตาย
คุณจะตายอยู่ในนั้นหรือคุณจะออกมาตายข้างนอกครับ
อุ้ย
ตาย ตายแล้ว
เฮ้ยทำไมสไปร์ไม่เข้าข้างเข้าข้างลูแปลกวะทำไมไม่เข้าข้างพี่เคนจิบ้างเลยวะ
เขา
น้อยใจวะ
ผมไม่รู้จักเคนจิเขารู้จักแต่ลูแปง
ใช่เดี๋ยวนี้ยุคนี้เขายุคของลูแปงครับ
ยุคของคนแก่ครับ
โทษทีครับผมเคนจิมันคือตำนาน
ลูแปงคือตำนานครับเคนจิมาช้ากว่าลูแปงอีกนะผมบอกเลยลูแปงมาตั้งแต่เคนจิยังไม่เกิดเลยนะครับเด็กเพิ่งเกิดอย่าเพิ่งเปิดให้มันได้ใจอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เฮ้ย แตก
โอ้ย
คุณพร้อมที่จะแตกยังครับคุณลูคุณ โอ้ย
นี่ไงนี่ไงคุณรู้อะไรกูเคนจิทาคิยะเว้ย
ผมพูดผิดครับผมก็เลยตายเลยครับจำชื่อตัวเองผิดไปนิดนึง
คุณมาหมัดมวยกับผมมาไหมมาหมัดมวยดีกว่ามาผมไม่ไหวแล้วคุณพูดเยอะละคุณมากับผมสักทีมา
นี่ครับ ได้เลยครับมาเราจะมาแบบไม่มีการตั้งไอวอลนะครับหมัดเนี่ย
หมัดมวยอย่างเดียวเลยมาดูซิว่าเคนจิกับลูแปงใครเถื่อนกว่ากันทิ้งปืนด้วยครับทิ้งปืนด้วยครับกฎกติกาครับทิ้งปืนด้วยครับ
มา ลูแปง จริงแล้วครับมาแล้วครับ
มาดิ
มาดิ
ลู
มาดิลูแปง
ได้ประมาณหนึ่งครับ
ลูแปงเออลูแปงได้บ้าง60เออ เอาเคนจิวิ่งเหรอครับ
ไม่วิ่งครับไม่มีวิ่งอยู่แล้ว
ทำอะไรกันอะ
ไม่มีวิ่งอยู่แล้วครับไม่มีวิ่งอยู่แล้วไม่มี
ทำอะไรกันอะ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 
ไม่มีวิ่งอยู่แล้ว กำลังดวลกับลูแปงเจ้าต้องตาย เอาลูแปงวิ่งนะลูแปงวิ่งหนีนะมีลูแปงวิ่งหนีนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยคุณใส่หมวกหรือเปล่าเมื่อกี้ผมชกหัวคุณทั้งสามหมัดไม่แตก
ดู หมวกด้วยครับดูด้วยครับดูด้วยครับไม่ได้ใส่ครับโทษทีโทษทีครับมีอินก็ต้องมีรูครับหรือว่าเมื่อกี้กูใส่วะมาดิ
อ่ะ ผมครับอันนั้นของผมครับ เมื่อกี้ผมชกไปสามหมัดคุณไม่แตกครับหัวทุกเม็ดเลยคุณชกผมสองหมัดผมหลับได้ไงอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับจำไม่ได้เมื่อกี้กูใส่ป่าวะแล้วเมื่อกี้ลูแปงไม่ได้ใส่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหเคนจิ sorry ถ้าเคนจิใส่เคนจิ
สองหมัดหลับเลย
sorry นะ
ไอ้นี่ครับผมไม่ไหวแล้วคุณห้ามใส่หมวกนะครับเคนจิ
ได้มาไม่ใส่หมวกไม่ใส่หมวกมาไม่ใส่หมวก
เมื่อกี้คุณเหลี่ยมใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่รู้ครับลืมตัวครับเมื่อกี้นี้ไม่ได้สั่นก็ไม่บอกลูแปงไม่บอกให้เคนจิถอดหมวกอ่ะ
โอ้โห คุณนี่ไม่ซื่อสัตย์จริงๆเลยนะครับคุณพกไม้แป๊บมาด้วยปะเนี่ยมาครับมาครับมาครับ
อยู่เฉยๆให้เพื่อนกูเกิดบ้าง
ฮะ
มา
มา
มีอินก็ต้องมีรู
ตั้ง
มี
พอดีว่าเรื่องหมัดมวยผมอาจจะไม่สู้คุณแต่มาคุณมาเจอปืนของผมดีกว่า
อะไรวะ แล้วก็อันธพาลอะไรเนี่ยใช้ snipe ไหม snipe ไหม snipe ไปเลยไหม
ห้ามใส่หมวกนะครับผมเป็นมือสไนเก่าอาชีพผมก็คือมือปืนดาวพระเสาร์
อ๋อได้ข่าวว่าลูแปงเนี่ยเมื่อก่อนชื่อว่า MNJ TV sniper หรือเปล่าครับเฮ้าอ๋อ
อ่า
no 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 ยืนรอ no no
no no no ไม่ได้ดีดอไอซอรี่จักรจี้หัวใจเมื่อก่อนผมชื่อสไนเปอร์แล้วก็หัวแตกครับ โอ้ย
ความไวของพระเจ้าเนี่ยลูแปงไม่มีทางตามทันหรอก
คุณใส่หมวกคุณโกงอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ ผมบอกห้ามใส่หมวกใช่ไหมครับมันแบบมันเพิ่ม
มันเกี่ยวอะไรวะเมื่อกี้ทนาย ไอ้ลูแปง
<laughs> คุณจะเอาปืนอะไรดีครับ
ตอนนี้เรามาเล่นลูกซองกันดีกว่าครับลูกซองดีกว่าครับ
ได้ลูแปงชอบยิงหัวอะไรอย่างเงี้ยลูแปงตึงอยู่แล้ว
อุ้ย
เม็ดเดียวพอครับลูแปง
ผมให้คุณลูแปงเลือกเลยครับขอปืนแปลกๆ
คุณมาเจออะไรดีเนาะคุณมาเจอวูดแพคเกอร์ผมไหม
คุณว่าผมอยากดวลกับ USP อะครับผมแบบ USP อะ USP อะไหวปะ
USP คืออะไรครับ
ปืนแรกเลยไม่ต้องซื้ออะไรเลยอะ
อ๋อไม่มีครับผมมันมีอยู่ครับพูดเล่นเฉยๆครับผมจะเอาปืนแปลกๆมายิงหัวลูแปงไม่ได้ ผมไม่ยอมแพ้คุณหรอกอันนี้คุณยังไม่เป็นลูแปงใช่ไหมครับคุณจะเป็นเคนจิใช่ไหมครับ
นะครับผมไม่เป็นแล้วครับ
โอ้ยผมตกครับโอ้เรื่องผมเจ็บผมปั๊มยาแป๊บนึงครับผมปั๊มยาแป๊บนึง
ถ้าเป็นเรื่องจริงคุณตายไปแล้วครับผมเอาไงครับคุณจะปั๊มยาใช่ไหมฮะ
ปั๊มยาครับแล้วผมขึ้นไปครับอย่าเพิ่งยิงนะครับรอก่อนครับ
โอเคครับโอเคครับเมื่อกี้
รอเป็นแบบ
นี่คุณแบบอยู่ในกำมือในกำมือกำปั้นกำหมัด โดนหัวไปแล้วนะเม็ดหนึ่งนะคุณลูแปง โอ้เอาเหลี่ยมนะ ยิงตอนไม่ตั้งตัว
เฮ้ยบอกผมเที่ย
ใครมันแกล้งไอ้ไปวะ
เอ้ยเอาติดหัวนะ
ทำไมคุณยิงรัวครับคุณไม่ได้ยิงแบบทีละนัดใช่ไหมเนี่ย
อ้าวทำไมล่ะครับมันมีกฎว่าห้ามไว้หรือเปล่าขอยิงหัวก็พอ
อ่า มาได้
เอาเติมเลือดอยู่นะไม่ให้เติมเลือดนะคุณลูแปง
ไม่บอกครับ เฮ้ย
อ้าว
คุณสังหารครับมันไม่ที่เลยยิงรัวเนี่ยผมท้อว่ะ
แต่เกมแรกคุณก็ยิงตัวผมนะเกมแรกคุณก็ยิงตัวผมนะหายกันเท่ากับสกอร์ 6-5 นะ
ผมให้คุณเป็นเทนจิจักริยะโนหนึ่งก็ได้ผมจะเป็นอันดับสองของ
แป๊บนึงนะ
MNJ ก็ได้
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับชอบกันหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าสนุกเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับยินดีมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมไหมถ้ายินดีมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมเนี่ยก็เพียงแค่กดติดตามไว้เลยก่อนจะจบคลิปนะครับผมปีหน้าเนี่ยพี่เนมจะได้ติด top 10 ยูทูบเบอร์ที่ดังที่สุดในประเทศไทย <laughs> ไม่ใช่ ติด top 10 นะครับยูทูบเบอร์ที่นิยมที่สุดในประเทศไทยอีกนะครับผมก็ติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
No cap. With the pussy ass boy. I'ma stand 10 toes. I'ma pull up in the song. I'ma pull up in the song. Big take my clothes. Bitch, you can take shit. You all that fake shit. Tell the bitch you can taste it. Bitch, you can taste it. Man, I'm shit in the club. Pulling out right in the nighttime. Check watch. Right time. I don't know tomorrow I might die. I don't give a fuck about life.